มาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะอามาดูนี่ด่านแรกเลยเจออะไรลูกไดโนเสาร์มันเคลื่อนไหวได้ด้วยมีเสียงร้อง อุ้ยใช่ไหมลูก น่ากลัวไหมเนี่ย น่ากลัว อุ้ย ดูคนน้องนะคะยืนตะลึงในการที่ไดโนเสาร์มันเคลื่อนไหวนะคะ เขาเรียกอะไรนะเนี่ยเขาเรียกว่า นี่นะคะเขาเรียกว่าภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเนนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ในยุคอะไรครีเทเซียสตอนพ้นหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีแล้ว ไปเราจะไปข้างในกันนะคะ ไปแล้วน้องตังมาแม่จุงมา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 เราจะไปดูไดโนเสาร์พิพิธภัณฑ์ข้างในกันมาแล้ว อ่ามาดูนะคะนี่นี่นี่ดูตัวนี้ก่อนอุ้ยตัวนี้เสียงดังน่ากลัวมากเลยอ่าดูตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นปูนปั้น อุ้ยเด็กกลัวนะคะกลัวไดโนเสาร์ อุ้ยดูตัวนี้อ่ะไปลูกไป อุ้ยดูตัวนู้นเคลื่อนไหวนะคะดูตัวนู้นพี่ต้นกลัวนะคะไม่ยอมเข้าใกล้ เสียงมันดังมากเลยมันคำรามนะคะ ดูว่าเสียงดังมากเลย มันอ้าปากฟัน นี่ถ่ายกัน
ก็เติมไปเลยครับ
สองผู้ใหญ่สองค่ะ
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
ไอ
อ่านี้ได้ตั๋วแล้วอ่ะลูกอ่ะ นี่นะคะตั๋ว สำหรับเด็กสองท่านผู้ใหญ่สองท่านนะคะ
นี่นี่
อ่านี่ห้องจัดแสดงนิทรรศการนะคะเราจะเข้าไปดูข้างในกันไป อ่าดูข้างในนะคะมีอะไรบ้างไหนลูก
นอกโลก
ในโลกดูในกล่องนี้มีอะไรลูกเราไปดูในกล่องกันแล้วมา น้องตามมาลูก
ลองเปิดได้ไหม
ในกล่องนี้เขาให้ทำอะไรได้บ้าง อุ๊ยอันนี้เป็นอะไรลูกแผ่นเปลือกโลกภาคพื้นทวีปภูเขาไฟมหาสมุทรเป็น นี่นี่ดูอะไรอ๋อ ดูนี่ ดูอันนี้นะคะแผ่นเปลือกโลกการเคลื่อนที่เข้าหากันใช่ไหมนี่มันก็จะจุดอ่ะแล้วนี้อะไรลูกการเคลื่อนที่ออกจากกันนี่ดูนะคะดูนะคะการเคลื่อนที่ออกจากกัน เป็นสิ่งที่ดีมากเลยเด็กได้เรียนรู้นะคะแล้วนี้อะไรเอ่ยการเคลื่อนที่ผ่านกันเป็นยังไง อ่าวันนี้ไม่มีที่หมุนนะคะมันพังไปแล้วเราลองไปดูอันต่อไปมีอะไรบ้างมาดูซิ
นอกโลก
The โลก
ดาวเคราะห์โลกนะคะมีมีกี่ชั้นหนูดูนะคะมีแกนโลกชั้นใน เป็นสีเหลืองเนี่ยพี่ต้นเห็นไหมแม่แม่อุ้มดู โลกมีหลายชั้นนะคะแกนโลกชั้นใน เป็นสีเหลืองแกนโลกชั้นนอกก็ทำเป็นสีส้มนะคะแล้วก็แมนเทิลแล้วก็เปลือกโลกนะคะนี่โลกนะคะมีหนึ่งสองสามสี่ชั้นนี่ดูด้านนอกนี่สวยไหมคะทำให้สวยมากเลยเห็นไหมลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปว่ามีอะไรบ้างมาน้องตังมาแล้วลูก
แม่ แม่
จากการเกิดและการสลายของหินนะคะวัฏจักรการเกิดการสลายของหินมันก็จะมีบริเวณการแปรสภาพตรงนี้ลูกอันนี้เราเรียกว่าหินหนืด หินอัคนีบาดาลกระบวนการยกตัวแล้วก็ตะกอนอันนี้มหาสมุทรนะคะ อันนี้เป็นหินตะกอนแล้วก็อันนี้เป็นการเกิดหินตะกอนการ
มันเป็นสาร
กลายเป็นหินนะคะไปดูซิมีอะไรอีก โอ้ยยังเอาเอามาดูนี้นะคะอันนี้จะเป็น แต่ละยุคนะคะมียุคแคมเบรียนี่นะคะยุคแคมเบรียจะอยู่นี้นะคะมีลักษณะ แล้วก็ยุคออโดดิเวียนอันนี้ยุคไซลูเรียนนะคะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นยุควีโวเนียนดีโวเนียนนะคะลักษณะ ของอันนี้เป็นยุคคาร์บอนิเฟอรัสนะคะที่เห็นอยู่นี่ แล้วก็ยุคเพอร์เมียนนะคะคือตัวนี้นะคะ แต่เด็กๆไม่ค่อยค่ะ
ไม่กดสีเขียว
อ่ะมาดูไดโนเสาร์ตัวเล็กนี่ลูกมันกินน้ำกันด้วย ดูไดโนเสาร์สินี่เห็นไหม
ไม่
อืมไดโนอ่ะแม่อุ้มดูบ้างนี่ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเห็นไหมคะ
เห็น
อืมมันกินนี่มันกินอาหารเนี่ยกินปลานี่ใช่ไหมคะ กินปลานี่เป็นแม่น้ำมีหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวใช่ไหมคะ อ่ะมาดูนี้นี่คืออะไรวิวัฒวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ทั่วโลกเป็นยังไง
อยากกดสี
อ่ะเรากดแล้วเราดูซิมีอะไรเกิดขึ้นไหมลูก อ้าวไม่มีอะไรอ่ะ
ต่อไป
อ่ะต่อไปยุคทองของไดโนเสาร์ กดได้ลูกกดได้ไหมกด อุ้ยอันนี้ไดโนเสาร์ตายด้วยพี่ต้น ต้นมาดูไดโนเสาร์ตายด้วย อันนี้นะคะอันนี้นะดูเลยในยุคที่มันแห้งแล้งมันไม่มีอาหารกินมันก็ล้มตายใช่ไหมลูกอันนี้ไดโนเสาร์ ตัวใหญ่มากอันนี้กลัวจัง โอ้ยมีตัวนี้ด้วยดูสิ มันบินอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะมาดูเนี่ยค่ะโอ้โครงกระดูกไดโนเสาร์ นะคะตัวนี้กลัวนะคะอ่ะกลัวแม่อุ้ม
ไปทางนี้
อ่ะก็ไป โอ้จับคู่ มีเกมให้เล่นด้วยนะคะ แต่พี่ต้นจับคู่ไม่เป็นแล้วปิดหมดเลย อันไหนเหมือนกันเหรอลูก เกมจับคู่ มีตัวเหมือนกันไหม เหมือน
เปิดให้หมดก่อนเปิดเปิดให้หมดก่อนเปิดให้หมดก่อน
เหมือนอ่ะ
เปิดให้หมดก่อนเปิดให้หมดก่อน อ่ะพี่ต้นดูซิอันไหนเหมือนกัน
เหมือนกันไหมอ่าไม่ดูแล้วอ่ะพี่ต้นมาดูนี่ลูก นี่อันนี้คือโครงกระดูกไดโนเสาร์ อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนพี่ต้นมาคืออะไรเนี่ย อันนี้คือโครงกระดูกไดโนเสาร์กินพืชภูเวียงนะคะที่เขาค้นพบกันดู เหลือแค่นี้แล้วเขาก็มาทำให้ดู แล้วมีนี่อีกตัวไดโนเสาร์ตัวนี้ยาวใหญ่มากเลยไม่ใช่ เอามาดูตรงนี้ดูตรงที่เขาถูกค้นพบของอาหาร อ๋อทุกคนเดี๋ยวพาดูนี่อ๋อ นี่เลย อ่ะดูเนี่ยเดี๋ยวดูชื่อก่อน ชื่อมันอยู่ตรงไหนนะ ดูชื่อก่อน นี่ซากโครงกระดูกเกือบทั้งตัวของไดโนเสาร์นะคะดูดิต้นดูนี่เกือบทั้งตัวเลยลูก นี่ไงไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยนะ อ๋อ เออ อันนี้อะไรเนี่ย ลานหินลานเดียว ที่ค้นพบ อันนี้ ลานหินป่า ภาพที่ดูหาอันนี้เป็นโครงกระดูกของไดโนเสาร์ที่ค้นพบทั้งหมดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนกันต่อไป
ไป
อ่าตอนนี้เรามาดูสวนไดโนเสาร์ที่เขาแปลงสภาพนะคะมีน้ำตกด้วย
อ่ะไปให้ดู
ไปดูน้ำตก น้ำตก เอาครัวอะไรลูก ไปดูน้ำตกกัน เอาไปดูน้ำตกกันดิ อันนี้มันจะเข้าสวนไดโนเสาร์กันนะคะ เด็กๆไม่ยอม ที่จะเข้าเลย อ่ะเดินไปก็จะมีถ้ำนะคะ เป็นถ้ำลอดไป นี่นะคะ เดินเป็นถ้ำ นี่ ก็มีน้ำตก มีน้ำตกนะคะโอ้ น้ำตก มีไดโนเสาร์ เด็กๆกลัวตัวนี้นะคะ ที่ตัวใหญ่ ไดโนเสาร์ตัวนี้ หัวตัวใหญ่หัวใหญ่มาก ดูฟันนะตัวไดโนเสาร์นะคะ ดูนะคะ โอ้แล้วมีตัวเล็กอยู่ตรงนี้ อันนี้ตัวเล็กนะคะ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยนี่นะคะ ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์เทอร์ฟอเรสอุ้ยตัวนี้มันเคลื่อนไหวได้ด้วยดูนะคะ ว้าว เหมือนนกนะคะ หัว แต่มันไม่ใช่นะคะ นี่เคลื่อนไหว นี่นะคะ แล้วก็มีตัวเล็ก เปิดต้นอ้านี่เคลื่อนไหวแล้ว ตัวนี้เคลื่อนไหวได้นะคะ ดูดู ปากเหมือนนกเลย แต่เป็นไดโนเสาร์นะคะ อ่ามีตัวเล็กนี่ อันนี้เป็นตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก อ่า ต่อไปอันนี้ตัวใหญ่ดูนะคะ ใหญ่มากเลย ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้สยามโมซอรัสสุด ชีทรนินนะคะ ธรณีนะคะ อันนี้ อ่า แล้วก็มีอ่างน้ำทำสภาพ เจอตัวนี้นี่นะคะ ตัวนี้ใหญ่มากเลย ตัวเล็กแล้วก็มีตัวใหญ่นะคะ อันนี้ตัวหนึ่งนะคะ มองไม่ชัดนะคะ ตัวนี้มันใหญ่ อ่า อันนี้นะคะ สวนไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์พาร์คนะคะ นี่นะคะ รวมๆ อ่ะต่อไปเราจะขึ้นชั้นสองนะคะ ดูซิมีอะไรบ้างนี่ ยุคพาลีโอเซียนเป็นเนี้ยลูกเห็นไหมคล้ายๆกับหนูเลย อ่ะต่อไปอันนี้ยุคอะไรเนี่ย อีโอซีคล้ายๆคนเลย แต่เหมือนอะไรลูก เหมือนลิงนะคะ ต่อไปอันนี้ยุคโอลิ โกซีนคล้ายๆอะไรเนี่ยลูก เนี่ยคล้ายๆตัวอะไร ม้า อุ้ยอันนี้คล้ายๆอะไรเอ่ย ฮะ คล้ายนกฮูกไหม ยุคไมโอไมเอไมโอซีนะคะคล้ายๆนกฮูกเลยคล้ายตัว อุ้ยอันนี้คล้ายๆไม่เลยยุคไพโอซีนะคะ อ่ามาเราขึ้นมาข้างบน อุ้ยอันนี้เป็นหินนะคะหินในประเทศไทย มีหลายยุคมากเลยเป็นก้อนหินใช่ไหมพี่ต้น อันนี้นะคะพี่ต้นดูหินไนท์ ต้นครับนี่หินไนท์มาจากประจวบ อันนี้หินแกรนิต มันแข็งแรงมากอันนี้หินบาซอน อันนี้หินทรายดูนะคะแล้วอันนี้ก็หินปูนลูก ใช่หินปูนที่มันเกาะฟันหนูไหม อ่ามาดูโซนนี้ไปเลย
ไป
เป็นไบเนี่ย อ๋อนี่ก็ลักษณะแร่ต่างๆหินนะคะ หินแร่โอ้เหมือนรางรถไฟเลย อ่ะ ไม่เข้าไปดูดูเขาเขาขุดหินหรือเปล่าไปดูสิลูก ใช่ไหมไปดูสิเขาขุดหินหรือเปล่า มีตรงนี้ด้วยนี่อุปกรณ์ที่เขาใช้นะคะ อุปกรณ์สำรวจธรณีวิทยานะคะก็จะมีถุงย่ามกระติกน้ำกาวกาวสองหน้าไหม อันนี้สกัดนะคะถุงผ้าใส่ตัวอย่างแปรงมีดแซะ มีสมุดโน้ตค้อนธรณีแผนที่เข็มทิศสมุดจดบันทึก กล้องถ่ายรูปแว่นพกพานะคะแล้วก็แว่นขยายไฟฉายนะคะ นี่ อ๋อนี่ตัวอย่างการขุดหินแร่นะคะเห็นไหมลูก อืม อันนี้เป็น แท่นขุดเจาะในทะเลนะคะเห็นไหมคะข้างล่างเขาเปรียบเสมือนเป็นน้ำทะเล ข้างบนที่เขาวางแท่นนะคะเห็นไหม มีมีอะไรด้วยอันนี้คืออะไรลูกเคนไหม เคนใช่ไหมคะนี่ส่วนอันนี้ เป็นแท่นขุดเจาะบนบกนะคะ เห็นไหมลูกมีเสาเข็มด้วย และนี่เป็นเคน มีคนด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ มีคนตัวเล็กๆด้วยเห็นไหมคะ เออมีบันไดขึ้นเห็นไหมลูกบันไดขึ้นไปชั้นบนแล้วก็อันนี้เป็นเคนสูงๆเห็นไหมข้างบน โอเค อ่ะอันนี้ปิโตรเลียมที่เขาได้มันก็จะได้อะไรบ้างมีหนึ่งน้ำมันเก้าหนึ่งน้ำมันเก้าห้าที่เราใช้กันอยู่นะคะน้ำมันดิบน้ำมันดีเซลน้ำมันเตาได้สีทาบ้านด้วยพี่ต้นสีทาบ้านเม็ดพลาสติก ยางมะตอยที่เอาไปราดถนนใช่ไหมคะลูกแล้วก็ผ้าเส้นใยสังเคราะห์ท่อ พี วี ซี ขวดพลาสติกปุ๋ยเคมีอันนี้ก็ได้จากปิโตรเลียมทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ ออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะต่อไปก็มีความสนุกได้ความรู้กันไหมคะเด็กๆกลัวไดโนเสาร์ตัวใหญ่กันนะคะ อย่าลืมมาแวะเที่ยวกันได้เสร็จแล้วอย่าลืมติดตาม ช่อง The Story พี่ต้นไม้และน้องตังด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคน